ผมต้องขอขอบคุณที่ท่านสมาชิกเสนอชื่อผมเพื่อมาทำหน้าที่เป็นประธานสภาในครั้งนี้และถ้าผมได้รับความไว้วางใจจากท่านทั้งหลายให้ทำหน้าที่เป็นประธานสภาในครั้งนี้ผมขอยืนยันกับท่านทั้งหลายทุกท่านว่าในประการแรกผมจะทำหน้าที่ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเป็นกลางทางการเมืองและจะน้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานให้กับสมาชิกรัฐสภาสมัยที่26เมื่อวานนี้มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติของพวกเราต่อไปครับประการที่สองผมจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความโปร่งใสสุจริตตามรัฐธรรมนูญกฎหมาย และข้อบังคับของสภาทุกประการครับประการที่สมผมจะกำหนดแนวทางร่วมกันกับผู้ที่จะมาทําหน้าที่ไปรองประธานสภาทั้งสองท่านในการพิจารณาร่างกฎหมายยต,ติกระทูถามอย่างเป็นระบบเพื่อเปิดโอกาสให้สมาชิกได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ และเพื่อประโยชน์ของประชาชนประการที่4ผมจะให้ความสำคัญกับการปฏิบัติงานของคณะกรรมการทุกคณะเพื่อไปแก้ไขบรรเทาความดร้อนของประชาชนของเราในทุกกรณีประการที่5ผมจะร่วมกับพวกเราเพื่อดำเนินการนโยบายทางด้านต่างประเทศของฝ่ายดีปัญญัติโดยมุ่งเน้นความร่วมมือ ในงานของระบบรัฐสภาเพื่อประโยชน์ในการแลกเปลี่ยนข้อมูลและเพิ่มประสิทธิภาพของฝ่ายที่บัญญัติและประการสุดท้ายผมกระทำหน้าที่ในการกำกับดูแลงานของสถาบันผูกล้าให้มีประสิทธิภาพในการส่งเสริมงานของฝ่ายที่บัญญัติรวมทั้งจะสนับสนุนให้สถานีโทรทัศน์ของรัฐสภา สถานีวิทยุของรัฐบาเป็นสถานีของประชาชนเพื่อที่จะส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยในทุกภาคส่วนให้มีประสิทธิภาพและยั่งยืนตลอดไปครับขอขอบคุณครับกไ่ไมมมี 走了、oh